สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาสอนการตั้งค่าการถ่ายกีฬา Landscape แล้วก็ Portrait กันเนาะ โดยที่วิธีง่ายๆเลยเนี่ย เราก็จะมาที่โหมด Scene กันก่อนเลย อันนี้เป็นการบอกถึงการตั้งค่าการถ่ายกีฬาก่อนเนาะ อ่า มาที่ Scene ตรงนี้นะคะ เอส ซี เอ็น หมุน Dial ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกฉาก ซึ่งตรงแถบข้างๆตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราต้องการที่จะเลือกถ่ายแบบไหน อ่า ซึ่งเราก็เลือกกีฬาตรงนี้ อืม กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งมันก็จะแสดงค่าต่างๆที่กล้องเนี่ยเขาคำนวณมาให้นะคะ หนึ่งส่วนหกสี่ศูนย์ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นค่า shutter speed ที่สูงนะ แล้วก็บอกค่า F เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ที่ สองพันห้าร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณของกล้องเลย อ่า การที่กล้องเนี่ยคำนวณไปให้เราที่ หกสี่สิบ ตรงนี้เนี่ยเป็นค่า shutter speed ที่สูง ฉะนั้นแล้วเวลาที่ถ่ายกีฬาเนี่ยเราก็จะสามารถได้ภาพที่หยุดนิ่งการเคลื่อนไหวของนักกีฬาได้อย่างคมชัดนั่นเองค่ะ อ่า สำหรับใครที่ถ้าใช้โหมด Scene ที่กล้องคำนวณไว้ที่ หกสี่ศูนย์ อย่างเมื่อกี้นี้แบบมันไม่ทันใจนะคะ เราก็สามารถมาปรับได้เองที่โหมด M หรือโหมด Manual นั่นเองนะคะ ซึ่งอ่ะเราก็สามารถปรับค่า Shutter Speed ไป เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราพึงพอใจกับการได้ภาพที่จะหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวกีฬาที่เราชื่นชอบนะคะ นี่เราก็สามารถปรับได้เกินไปจากที่กล้องคำนวณได้เลยอ่ะและส่วนต่อไปนะคะ ค่า F ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถมาปรับได้เหมือนกันว่าเราต้องการให้ภาพเนี่ยมีความละลายฉากหลังแค่ไหน หรือว่าอยากจะให้ภาพเนี่ยชัดลึกแค่ไหนอ่ะซึ่งเราเลื่อนค่า F มาเนี่ยก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยมืดลงนะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ ค่า ไอ เอส โอ เนี่ยเราจะเห็นว่าภาพมันก็มีความมืดเนาะ ถ้าเราอยากให้ภาพเนี่ยมันสว่างขึ้น แล้วก็มาเลื่อน ไอ เอส โอ ให้มันสว่างขึ้น ตั้งสามารถตั้งให้มันสูงๆแบบนี้ได้ตามนี้เลยอ่ะหรือถ้าใครคิดว่าการใช้โหมด M หรือโหมด Manual เนี่ยมันยากและมันซับซ้อนเกินไปเนี่ยเราก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมาบอกกันก็คือการเลื่อนโหมด Dial ตัวนี้นะคะ ไปที่โหมด ที วี นั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถตั้งค่าที่ Shutter Speed ได้เองเลย แต่ว่าค่าอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการที่กล้องเนี่ยคำนวณให้เราอัตโนมัติค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะปรับได้แค่ค่าเดียวก็คือง่ายต่อการใช้งานไปเลย ต่อไปนะคะก็เป็นการตั้งค่าถ่าย Landscape เนาะอ่าถ้าอยากจะแบบใช้ง่ายๆเลยแล้วก็หมุนมาที่โหมด Scene นั่นเองอ่าเลือกฉากก็จะเห็นนี่ เป็นรูปภูเขาก้อนเมฆตรงนี้นะคะ ก็คือการถ่ายวิวหรือ Landscape นั่นเอง ซึ่งถ้าเราใช้โหมด Scene เนี่ยกล้องมันก็จะคำนวณให้เราเอง ซึ่งก็จะบอกนี่ค่า Shutter Speed ค่า F แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ให้เรา ซึ่งเราก็สามารถถ่ายได้เลยนะะแต่ถ้าอยากสร้างสรรค์ภาพด้วยตัวเองนะคะ เราก็มาถ่ายที่โหมด M ได้เลย ซึ่งการที่เรามาตั้งค่าถ่ายที่โหมด M เนี่ย เราจะสามารถ create ภาพของเราเนี่ยให้มันสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น อย่างเช่น การถ่ายน้ำทะเลหรือว่าน้ำตกอะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะทำให้ พื้นน้ำเนี่ยมันดูฟุ้งๆ หรือว่าจะดูแบบเห็นชัดเป็นเม็ดๆเลยเนี่ยเราก็สามารถมาตั้งที่โหมด M ได้ ถ้าเกิดว่าต้องการให้เราเห็นภาพเม็ดน้ำชัดๆ แล้วก็มาตั้งค่า shutter speed ให้สูงๆนะคะ เพื่อที่จะได้แบบเก็บภาพน้ำได้ชัดเจน หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้น้ำฟุ้งๆเนี่ยเราก็มาเลื่อน shutter speed ให้ต่ำๆเนาะ ส่วนค่า F เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเปิด F แคบๆนั่นเองเนาะ เพื่อที่จะได้ภาพที่ชัดทั้งภาพนั่นเองนะคะอ่าต่อไปก็คือ ไอ เอส โอ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าถ่ายเกี่ยวกับ landscape ถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิยมตั้งค่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำๆจะไม่นิยมตั้งค่าให้มันสูงนั่นเอง ฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะมีอุปกรณ์เสริมอย่างตัวขาตั้งกล้อง เพื่อที่จะใช้ถ่ายภาพเวลาที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดัน shutter speed ให้ต่ำๆนั่นเองค่ะอ่าและสุดท้ายก็คือการตั้งค่าการถ่าย portrait นะคะ ถ้าเราอยากถ่ายง่ายๆเนี่ยแน่นอนว่าเราก็หมุน dial มาที่โหมด Scene เอส ซี เอ็น แบบนี้นะคะ เลือกฉากอาจจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยมันก็จะมีบอกนี่ตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพตัวเองอ่าแล้วเราเนี่ยสามารถมาปรับความหน้าเนียนอะไรตรงนี้ได้เลยนะนี่ตรงนี้ก็จะปรับความเนียนของผิว ตรงนี้ก็จะปรับแสงสว่าง ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะปรับพื้นหลังความเบลอต่างๆนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะมาตรงนี้ก็ได้เป็นนี่ตรงนี้กล้องก็จะคิดให้เองคำนวณให้เองเลยว่าต้องการความเบลอหลังอะไรอย่างนี้ให้เราเป็นยังไง แล้วก็ปรับโทนสีผิวปรับสีผมอะไรให้เราอัตโนมัติเลย ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความผิวเนียน ก็คือตรงนี้กล้องมันก็จะทำผิวเนียนให้เราเองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปปรับค่า แต่ถ้าเราอยากให้มันให้มันเนียนกว่านี้ หรือว่าอยากให้มันเนียนน้อยกว่านี้เราก็มาปรับตรงนี้ได้เองเลยนะอ่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะถ่ายภาพ portrait แบบคิดเองตั้งค่าเองนะคะ เราก็มาที่โหมด M เหมือนเดิม ซึ่งโหมด M เนี่ยเราก็สามารถมาปรับสามค่าเนี่ยได้ตามความต้องการเลยอ่ะค่าแรกก็คือ shutter speed ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่าย portrait แบบพลิ้วๆ ลมพัดผ้าลมพัดผมอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาตั้งค่า shutter speed ตรงเนี้ยให้สูงขึ้นเพื่อที่จะจับ action หรือว่าเส้นผมหรือว่าผ้าที่มันโบกพลิ้วปลิวไสวอย่างเงี้ยให้มันชัดๆเนี่ยเราก็มาตั้งตรงนี้ให้สูงๆได้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแบบว่าขยับ action อะไรอย่างนี้ เราก็ตั้งค่าให้มันต่ำลงตามสภาพแสงได้เลยนะคะอ่าต่อไปก็เป็นค่า F เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหลักในการถ่าย portrait เลย เพราะว่าอ่าเราถ่าย portrait เราก็ชอบที่จะถ่ายให้หน้าชัดหลังละลาย ตรงค่า F เนี่ยเราก็มาปรับให้ค่า F กว้างสุดก็คือตัวเลขเนี่ยน้อยสุดนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ภาพที่หน้าชัดหลังละลายสวยงามค่ะ ค่า ไอ เอส โอ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถมาปรับตามสภาพแสงได้เลยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แดดจัดๆแสงแรงๆเนี่ยเราก็มาตั้ง ไอ เอส โอ ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ก็พอแล้ว แต่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันมืดลงแล้วนะคะ แสงไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาตั้งค่า ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นได้ตามความเหมาะสมค่ะ